สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับโอนะครับ วันนี้โอมีสาระดีๆมาบอกนะครับ คุณลูกค้าเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม เวลาเราซื้อรถเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันจะต้องมีการบวกราคาไป 20,000 ไป 30,000 ไป 40,000 ไป 50,000 คือบวกเท่าไหร่ก็ช่างอะครับ ที่ไม่ใช่ราคารถที่เราซื้อจริงๆ เช่นสมมุตินะครับรถราคา 500,000 บวกอีก 20,000 คุณลูกค้าเคยสงสัยไหมครับทำไมมันต้องบวกอีก 20,000 วันนี้โอจะมีคำตอบแล้วก็ ในเรื่องตัวคำแนะนำตรงนี้ให้ฟังครับว่าทำไมมันต้องบวกแล้วมันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะครับขอเกริ่นในที่นี้ก่อนคร่าวๆนะครับการที่เราบวก 20,000 30,000 50,000 อะไรก็ตามเนี่ยที่บวกเพิ่มจากราคาตัวรถเนี่ยครับ มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับลูกค้า เหมาะมันเป็นการช่วยในเรื่องตัวลูกค้าบางท่านนะครับที่ มีข้อจำกัดในเรื่องตัวเงินดาวที่จำกัดนะครับสมมุติว่าปกติลูกค้าต้องใช้เงินดาวที่ 70,000 นะครับแต่การที่บวกตรงนี้ถ้าสมมุติเราบวกมา 20,000 มันก็จะเอา 70,000 นะตัวใน 70,000 ครับที่เราบวกเข้ามา 20,000 มาลบเท่ากับว่าเราต้องใช้เงินออกรถแค่ 50,000 นะครับ แจ้งกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าเหมาะกับลูกค้าบางท่านที่ มีข้อจำกัดในเรื่องการใช้เงินออกรถนะครับการบวกราคาตัวรถตรงนี้นะครับบวก 20,000 30,000 50,000 เองก็ตามเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะครับโอจะพูดข้อเสียให้ฟังก่อนละกันนะครับ ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือค่างวดลูกค้าต้องเพิ่มครับ คุณลูกค้าต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับว่าพูดกันตรงๆเลยว่า สมมติปกติเนี่ยรถราคา 500,000 ลูกค้าผ่อนเดือนละประมาณสมมติ 7,000 ใช่ไหมครับแต่ถ้าลูกค้าบวกอีก 20,000 ค่างวดลูกค้าอาจจะเพิ่มเป็นผ่อนเดือนละ 7,200 นะครับผมจะผ่อนกี่ปีกี่เดือนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่โอยกขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นภาพนะครับว่าทำไมเราต้องบวกแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงย้อนกลับไปอย่างแรกครับอย่างที่โอบอกก็คือในเรื่องตัวสมมติตัวรถ 500,000 ใช่ไหมครับเราบวกขึ้นมา 20,000 ปกติเราต้องใช้เงินออกรถ 70,000 เท่ากับว่าในกรณีนี้ที่เราบวกเข้ามา 20,000 เนี่ย 20,000 เนี่ยมาช่วย support ในเรื่องตัวเงินดาวน์เราจากปกติเนี่ยต้องออกรถที่ 70,000 กลายว่าเราใช้เงินออกรถแค่ 50,000 นะครับ แต่กลับกันค่างวดก็ต้องยอมรับนะครับถ้าปกติรถ 500,000 แล้วเราไม่ได้บวกราคา 20,000 เนี่ยค่างวดปกติสมมุติอยู่ที่ 7,000 ใช่ไหมครับแต่พอเราบวกราคาเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันอาจจะเป็นเดือนละ 7,200 ซึ่งก็ถ้ามองใน ส่วนที่มันเพิ่มครับก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ มันเป็นการดีที่ทำให้ว่าณตอนนั้นเวลานั้นนะครับเรา save เงินไป 20,000 เพื่อที่เราเอา 20,000 เนี่ยไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่มาเพิ่มค่างวดในตัวที่เราใช้ครับแค่เดือนละ200เอง เห็นไหมครับว่ามันคือสิ่งที่แตกต่าง มีข้อทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเราใช้เงินดาวน์ที่น้อยลงนะครับ ข้อเสียก็คือค่างวดเราเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหม มันมีทั้งดีไม่ดีครับ แล้วแต่ว่าอยู่ที่คุณลูกค้าเป็นคนพิจารณานะครับ แต่ถ้า ในกรณีที่มี เงินดาวน์น้อย หรืออยากใช้เงินดาวน์ออกรถน้อยๆนะครับผมก็แนะนำวิธีนี้แหละครับ ก็คือว่าทำไมมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าตัวรถมันจะต้องบวกราคาอีก 20,000 30,000 50,000 หรือบวกเท่าไหร่อีกก็ตามนั่นแหละครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องบวกรถราคาตัวรถกัน วันนี้โอมีความตั้งใจตรงที่ว่าคลิปนี้ที่โออยากทำครับ ก็คือทำออกมาเพื่ออธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ว่าทำไมเหตุผลที่มาที่ไปการบวกราคาตัวรถ 20,000 30,000 50,000 เองก็ตามเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งนะครับนั่นคือในสรุปในกรณีแรกนะครับ กรณีแรกคือในกรณีที่ลูกค้ามีเงินออกรถน้อยนะครับ จำกัดในเรื่องตัวเงินออกรถถูกต้องไหมครับ กับอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องการที่เราบวกเนี่ยเข้ามาก็คือเข้ามาช่วยเป็นในส่วนตัวส่วนลดตัวส่วนลดราคาตัวรถของเรานะครับ สมมุตินะครับ ลดราคา 500,000 เหมือนเดิม สมมุติเราดาว 20% สมมุติตีตัวเลขกลมๆนะครับ เป็นตัวเงินที่เราต้องใช้เงินออกรถเนี่ยทั้งหมด 200,000 นะครับ สมมุตินะฮะ นี่คือตัวเลขสมมุติทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขความเป็นจริงนะครับผม เป็นตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาให้เห็นนะครับ โอเค ราคาตัวรถนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราต้องการซื้อรถมิราจคันหนึ่งนะครับ ราคาที่สมมุติ 500,000 นะครับ แล้วก็เซลล์ขออนุญาตบวกลูกค้าเข้ามาเนี่ย 20,000 นะครับ บวกเพื่ออะไรนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปในข้างต้นจำได้ไหมครับ ถ้าสมมุติเราต้องใช้เงินออกรถ 70,000 บวกขึ้นมา 20,000 เพื่อช่วยในส่วนเป็นส่วนลดให้ลูกค้านะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 50,000 แต่ในกรณีนี้ครับ สมมุติว่าลูกค้าต้องการใช้เงินออกรถ 200,000 นะครับ แต่ว่า อยากใช้เงินที่ต่ำกว่า 200,000 ทำไง ก็จะเหมือนข้อแรกนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือในตรงนี้นะครับ สมมุติมิราจคันนี้ทางบริษัทเนี่ยแต่ละที่แต่ละโชว์รูมเนี่ยงบอาจจะไม่เท่ากันนะครับ สมมุติทางบริษัทที่โออยู่ตอนนี้มีงบมิราจให้คันนี้นะครับ 30,000 แล้ว คุณลูกค้าอยากใช้เงินที่ต่ำกว่า 200,000 ถูกต้องไหมครับ เท่ากับว่าสมมุติลูกค้าบอกว่าอยากใช้เงินจะออกรถเนี่ย 150,000 นะครับ เซลล์ก็ต้องบวกเข้ามาอีก 20,000 บวกเพื่ออะไรครับ ก็มาเป็นส่วนลดตรงนั้นละครับ ให้ลูกค้าที่ว่าลดจากตัว 200,000 มาเหลือ 150,000 นะครับ แต่ค่างวดก็ต้องเพิ่มกันนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่วิธีหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือในเรื่องตัวที่ว่าการบวกนี่เพื่ออะไร บวกเพื่อเอามาเป็นเพื่อของตกแต่งลูกค้านั่นแหละครับ ลูกค้าบางท่านนะครับอยากแต่งรถแต่ว่าไม่มีเงินสดที่จะจ่าย สมมุติว่า มิราจเหมือนเดิมครับ 500,000 แล้วคุณลูกค้าอยากแต่งใส่สเกิร์ตใส่นู่นใส่เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงิน 30,000 แต่ทีเนี้ย ไปมาลูกค้าไม่มีเงิน 30,000 ทำไงครับ ผมก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าวิธีนี้ที่ช่วยลูกค้าได้ก็คือเหมือนเดิมครับก็ต้องขอบวกตัว 20,000 เนี่ยเข้าไปในตัวรถครับ หรือ 30,000 ก็ตามที่มันบวกได้นะครับพอบวกเข้าไปปุ๊บ ในส่วนตรงนั้นนั่นแหละครับค่าสเกิร์ตค่าอะไรต่างๆลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายครับเพียงแต่ว่าค่างวดก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองแต่ลูกค้าไม่ต้องควักเงิน 20,000 มันดีกว่าไหมครับ อาจจะใช้เงิน เยอะหน่อยสมมติว่าอาจจะใช้เงิน 70,000 เท่าเดิมแต่ว่า ลูกค้าไม่ต้องการควักเงินออกค่าของแต่งและยินดีให้บวกเข้าไปอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการลูกค้านะครับอันนี้โอกทำให้ได้นะครับ สรุปแล้วการบวกตัวรถเนี่ยบวกราคาตัวรถ 20,000 30,000 มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับข้อดีข้อที่1ก็คือ ในกรณีแรกถ้าเกิดเรามีเงินออกรถจำกัดนะครับข้อดีคือทำให้เราไม่ต้องใช้เงินในการออกรถที่เยอะขึ้นนะครับจะได้ส่วนลดที่มากขึ้นส่วนลด 20,000 30,000 50,000 อะไรเองก็ตามนะครับที่ลูกค้าได้มาจากที่นู่นที่นี่อะไรก็แล้วแต่นะครับผม หรือในกรณีที่ลูกค้าไม่มีเงินสดนะครับในการที่จะซื้อของแต่งหรือซื้อไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มนี่คือในกรณีที่บวกเข้ามา 20,000 30,000 อะไรก็ตามเข้ามาเป็นของแต่งของลูกค้านั่นแหละครับในกรณีที่ งบของบริษัทนั้นๆหรือรถที่ลูกค้าสนใจรุ่นนั้นมันเกินมือของเซลล์หรืออย่างโอแล้วนะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆนะครับ แต่ข้อเสียก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับว่า ค่างวดจากปกติอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปสมมติค่างวดอาจจะอยู่เดือนละ 7,000 นะครับอาจจะเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกเดือนละ200เป็น 7,200 รวมถ้าลูกค้าซื้อประกันชีวิตคุ้มครองของตัวไฟแนนซ์เองอะไรก็ตามนะครับอีกกี่บาทอะไรก็ตามนะครับก็อาจจะเพิ่มมานิดหน่อยอาจจะตีกลมๆสักสมมติไฟแนนซ์ยี่ห้อกรุงศรีหรือไฟแนนซ์ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็ตามนะครับเพิ่มมาอีกเดือน300อะไรเงี้ยก็อาจลูกค้าจะส่งเดือน 7,500 นี้ลูกค้าก็ต้องมาดูตัวเองครับว่าใน 7,500 เนี่ยลูกค้าโอเคไหมถ้าลูกค้าโอเคก็บอกโอบอกเซลล์บอกที่ปรึกษาการขายได้เลยครับ ตรงนี้เพื่อจะได้ดำเนินการขั้นตอนต่อไปในเรื่องการแต่งรถการสั่งรถอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ทันกำหนดการส่งมอบของลูกค้านะครับ ทีนี้ถ้าลูกค้าที่ต้องการออกรถแล้ว กำลัง ลังเลต้องการคำแนะนำเนี่ยถ้าท่านสนใจนะครับยินดีติดต่อปรึกษาโอได้นะครับโอยินดีให้คำแนะนำนะครับว่า พี่มีความต้องการออกรถคันนี้มีงบประมาณเท่านี้ อยากได้ประมาณนี้ยังไงอยากให้ลองมาคุยกันนะครับถ้าอันไหนที่โอช่วยได้โอทำได้เนี่ยโอยินดีทำให้นะครับเพราะโอเป็นคนที่บอกกันตรงๆตรงนี้เลยนะครับว่าโอเป็นคนที่เน้นขายลูกค้าแล้วไม่ทิ้งนะครับ จะไม่ทิ้งลูกค้านะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าขายแล้วเข้าเนื้อเยอะเนี่ยโอก็ไม่ไหว ก็ลองแจ้งลูกค้านะครับถ้าเกิด อะไรที่ตรงโอไหนที่โอช่วยได้นะครับอาจจะเกินไปเงินส่วนตัวเนี่ยสัก1,000หรือ500อะไรเงี้ยโอช่วยได้โอก็ช่วยนะครับแต่ถ้ามันเข้าเนื้อไปเกินบางทีเนี่ย 3,000 5,000 เงี้ยโอต้องขออนุญาตนะครับจริงๆมันไม่ไหวนะครับเพราะ ส่วนเงินที่เกินเนี่ยมันก็คือเงินส่วนตัวที่ผมต้องควักให้นะครับแล้วบริษัทก็ไม่ได้ support นะครับ จริงๆอยากขายนะครับแต่ว่าลูกค้าก็ช่วยเห็นใจโอด้วยนะครับโอก็อยากขายอยากดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับแต่ทีนี้ก็อยากขอให้เจอกันครึ่งทางนะครับลูกค้าครึ่งนึงผมครึ่งนึงตรงที่เราเจอกันพอดีนะครับ เพราะโอเน้นขายแล้วไม่ขายทิ้งลูกค้าไม่ทอดทิ้งนะครับก็ยังดูแลกันต่อยาวๆนะครับมีปัญหาอะไรก็โทรปรึกษาสอบถามได้นะครับจะเอารถไปนู่นไปนี่อะไรก็สอบถามกันได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้โอก็คงขอจบในเรื่อง สาระความรู้ตรงนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับอาจจะ ใครที่ฟังมาแล้วอาจจะดูไม่มีสาระโอต้องขออภัยโอจะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็ จะพยายามทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สรุปวันนี้นะครับในเรื่องประเด็นที่ว่าทำไมตัวรถเนี่ยจะต้องบวกที่ราคา 20,000 30,000 50,000 นะครับข้อดีข้อเสียก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับข้อดีอย่างแรกก็คือทำให้เราใช้เงินออกรถน้อยลงนะครับข้อดีอย่างที่2ก็คือในเรื่องเอาไปเป็นส่วนในเรื่องตัวของแต่งที่เราไม่ต้องการควักเงินสดก็ได้นะครับข้อเสียก็คือในเรื่องค่างวดที่เพิ่มขึ้นนะครับตามราคาตัวรถแล้วกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนท้ายนี้นะครับท่านใดที่สนใจออกรถก็อย่าลืมโอนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งรายละเอียดที่โอทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าตัวเบอร์โทรที่โอขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าไงก็ติดต่อเข้ามานะครับยินดีพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ